ดูดวงเดือนกันยายน 2567 ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่คุณจะเจอปัญหาเข้ามาจากหลายทาง มีแต่เรื่องติดขัดให้คุณแก้ไข แต่คุณจะจัดการมันได้ดี จนทำให้มีผลงานที่ดีออกมา แต่ต้องระวังคนที่ไม่พอใจหรืออิจฉาในการทำงานของคุณ จนทำให้คุณมีปัญหาตามมาได้ ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินปันผล หรือเงินก้อน จากสิ่งที่เคยลงทุนไปก่อนหน้านี้ ถ้ามีใครยืมเงินเอาไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินกลับคืนมาบางส่วน นอกจากนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเข้ามาอีกด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจจากเรื่องของการงาน หรือเป็นคนที่ทำงานในที่เดียวกัน โดยที่อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักมีเกณฑ์ที่จะพูดจาไม่ดีใส่กัน ต้องระวังนำเรื่องที่แย่ๆมาเป็นอารมณ์ใส่กันได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องไข้หวัด